เล่นแบบไร้ความกดดันนะครับนะพวกเขาเองก็จัดเต็มนะครับเนื่องจาก เอ ซี แอล ไปเตะมานี่ก็ปรากฏว่าเรื่องเลื่อนโปรแกรมเนี่ยเรื่องประเด็นแรกนะทางลุงเนบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกว่าพีโดช็อตนั้นแม่ปรากฏว่าหลุดเดี่ยวๆล็อกหลบโกไปแล้วครับแต่ไปยิงมืดซะอย่างนั้นเลยนะครับนะฮะก็เป็นมีมใน สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังไทยลีกนะสุดท้ายเกมตัดสินแชมป์กันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ ก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรดราม่าหรือว่าพลิกล็อกอะไรนะครับนะฮะบุรีรัมย์ก็เข้าวินเป็นแชมป์สมัยที่สิบไปแบบสบายๆครับคุณผู้ชมก็ไล่ถล่มหนองบัวพิชยะแบบหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยนะฮะนะก็เป็นสกอร์ยอดฮิตครับเจ็ดประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นเลขนี้นะ <laughs> ไม่เข้าใจจริงครับเป็นแบบจะยิงสกอร์แปดศูนย์ ห้าศูนย์ไม่เอานะมายิงเจ็ดนะฮะแหมมันก็เลยไปสะกิดใจแฟนบอลทีมต่างประเทศทีมหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ต้องบอกว่าใครนะครับนะ ก็ถือว่า เกมนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนั่นเองนะครับหนองบัวเองก็ตกชั้นไปแล้วด้วยนะครับทำให้บุรีรัมย์เองก็เล่นแบบไร้ความกดดันนะครับนะพวกเขาเองก็จัดเต็มนะครับเนื่องจาก เอ ซี แอล ไปเตะมานี่ก็ปล่อยชุดตัวสำรองเล่นซะอย่างนั้นเลยนะฮะมาเกมนี้ก็จัดให้นะครับนะฮะก็คว้าแชมป์ไป ส่วนแบงคอกเองก็ทำได้เต็มที่แล้วครับกับซีซั่นนี้นะครับบุกไปพลิกชนะประจวบสี่ประตูต่อสองทั้งที่โดนไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ด้วยนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำได้เต็มที่แล้วสำหรับ บี ยู นะครับก็จบด้วยการเป็นพระรองอีกตามเคยนั่นเองนะครับก็ห่างแค่แต้มเดียวเองนะก็น่าเสียดายแหละจริงๆถ้าที่ผ่านมาไม่ทำแต้มหล่นเนี่ยเผลอๆอาจจะแซงไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับนะฮะก็ตามนั้นแหละนะครับแชมป์ลีกมันก็วัดในเรื่องของความคงเส้นคงวาบุรีรัมย์เขาเหนือกว่าในจุดนี้ก็คว้าแชมป์ไปนะครับซึ่งรูปเกมของบุรีรัมย์ผมเองคงไม่ต้องพูดถึงละมั้งนะครับเพราะว่ามันเละเทะขนาดนี้นะครับไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของลุงเนวินดีกว่านะครับนะที่ ประกาศศักดาคว้าแชมป์ลั่นช้างอารีนาเลยนั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็บอกว่า จะคว้าสี่แชมป์ให้ได้ในปีนี้นะครับแล้วก็ขิงทีมอื่นยับเยินเลยนั่นเองนะฮะในการบอกกับแฟนๆบุรีรัมย์นะครับโดยทางลุงเนประกาศชัยชนะบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมเป็นแชมป์สมัยที่สิบนะไม่เคยมีทีมไหนทำได้มาก่อนเลยนะครับเป็นแชมป์สี่ปีติดสี่สมัยซ้อนนะฮะทำให้คนอื่นก็ต้องรอต่อไปนะครับแม่ก็ขิงไปเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นเองทางสื่อมวลชนก็ไปสัมภาษณ์หลากหลายประเด็นนะครับกับทางลุงเนนะครับซึ่งก็ถูกถามในเรื่องของทำไมชอบเลื่อนโปรแกรมนะครับนะฮะกับทำไมไม่ส่งชุดใหญ่ลง เอ ซี แอล ที่เจอกับอาลีนะฮะปรากฏว่าเรื่องเลื่อนโปรแกรมเนี่ยเรื่องประเด็นแรกนะฮะทางลุงเนบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกว่าการเลื่อนโปรแกรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะว่าเป็นข้อตกลงที่คุยกันก่อนแล้วว่าถ้าสองทีมคุยกันลงตัวก็แจ้งไทยลีกเพื่อเลื่อนได้ หลายคนที่พูดเพราะไม่ได้ลงทุนเลยไม่รู้ว่าการเดินทางใช้เวลาแค่ไหนเช่นการไปเล่นกับ พี เอส เอ็ม มากาซ่าต้องเดินทางถึง สิบแปด ชั่วโมงเป็นต้นนะ ฤดูกาลหน้าถ้าจะวางเกณฑ์การเลื่อนโปรแกรมก็ต้องระบุมาเลยว่าต้องใช้เวลาบินไม่เกินกี่ชั่วโมงตนเองรับได้อยู่แล้วพร้อมทำตามกติกานะครับก็เท่ากับว่าเป็นการตกลงของทั้งสองทีมนั่นเองนะครับคนอื่นก็มองว่าเอ๊ะบุรีรัมย์เขาเรียกว่า ใช้ช่องว่างกดหรือเปล่านะครับนะฮะให้ตัวเองได้เปรียบอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าลุงเนมาเคลียร์แล้วว่าเป็นการตกลงของทั้งสองทีมนะนะครับทีมอื่นไม่เกี่ยวนะครับนะฮะแล้วก็ในเรื่องของถ้าหากปีหน้าเนี่ยจะมีการปรับกติกาอะไรก็ก็บอกก่อนได้เลยนะครับจะได้ทำตามกันนะครับนะฮะก็ก็รอดูแล้วกันเรื่องตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องการไม่ส่งชุดใหญ่ลงเล่นกับอัลอาลีเนี่ยแล้วก็ปล่อยจอยตกรอบไปนะครับทางลุงเนบอกว่าเรื่องนี้ตนเองสอบตกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะปิดจ็อบเป็นแชมป์ไทยลีกไปตั้งแต่ก่อนไปแล้วนะซึ่งทำให้ก็แผนผิดพลาดไปหมดเลยก็จะเป็นแฟนที่วิจารณ์ในเกมนี้นะว่าไม่จัดเต็มแต่ตนเองก็ต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตของทีมด้วยนะครับอันนี้เป็นเหตุผลของลุงเนนะที่ไม่ส่งชุดใหญ่นะครับลงเล่นกับอัลอาลีก็ปล่อยจอยตกรอบไปแบบแฟนๆด่ายับเลยนะนี่นะฮะก็ตามนั้นแหละนะครับลุงเนก็ตอบแล้วนะครับก็ส่วนคอมเมนต์ก็ว่ากันไปนะครับนะขี้เกียจเอามาอ่านและก็เชื่อว่านะก็น่าจะโดนสายแซะสายแขวะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะในเรื่องตรงนี้นะครับ อ่ะก็ไปกันที่อีกประเด็นนึงครับไปแถมท้ายกันที่บอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบสี่ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับทีมของพรีโดครับอัลนัสเซอร์นะครับโดนทีเด็ดอดีตทีมของชนาทิพย์นะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับตัวแทนจากฝั่งตะวันออกนะครับจากเจลีกเนี่ยชนะสามประตูต่อสองนะครับใครได้ดูบ้างนะครับเป็นเกมที่โคตรมันเลยนะครับเกมนี้นะครับฟอนตาเล่เองก็มาโคตรดีนะครับเกมรุกคมเกมรับก็เอาอยู่นะโดยเฉพาะในช่วงโดนโหมตอนท้ายนี่อัลนัสเซอร์เองก็มาทุกที่ทุกทางนะครับนะฮะก็ยังยันอยู่นะครับทีแรกนึกว่าจะดราม่าซะแล้วนะครับนึกว่าจะโดนตีเสมอซะแล้ว พี่โดช็อตนั้นแม่ปรากฏว่าหลุดเดี่ยวๆล็อกหลบโกไปแล้วครับแต่ไปยิงมืดซะอย่างนั้นเลยนะครับนะฮะก็เป็นมีมในโซเชียลไปนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะว่าจะพลาดช็อตนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า dream final match ซาอุจะเจอกันเองก็ไม่เกิดขึ้นนะครับตกรอบกันไปสำหรับอัลนัสเซอร์นะครับทำให้ฟอนตาเล่เองก็จะเข้าไปชิงกับทีมของมาเลสแล้วก็ฟิมิโน่นะครับอย่างอัลอาลีนะฮะ วันเสาร์ที่สามพฤษภาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะรอติดตามเลยเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ บี จี Sport ยิงสดให้ชมเช่นเดิมนะครับห้ามพลาดเลยครับนัดชิง เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในปีนี้นะครับก็เป็นการโคจรไปเจอกันระหว่างฟอนตาเล่จากฝั่งตะวันออกนะครับ J League นะฮะเจอกับยอดทีมของซาอุอย่างอัลอาลีนะครับใครได้แชมป์ก็จะเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมด้วยนะครับเพราะว่าไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เลยนะครับนะฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ